สวัสดีทุกคนทุกท่านครับวันนี้มาอยู่ที่ไร่ทองสมบูรณ์นะครับจังหวัดนครราชสีมาครับพา เด็กๆนักเรียนนะครับได้มาเข้าค่ายนะครับถัดจากเข้าค่ายเสร็จนะครับ ก่อนที่จะกลับก็เลยพาเด็กมาทัศนศึกษาครับตามที่เห็นครับ เป็นไร่ที่ต้องบอกว่าเป็นแหล่งที่โอ้โหทำให้เด็กเขาแบบ มีรอยยิ้มมีความสุขได้อย่างดีนะครับ ตอนนี้นั่งกระเช้าลงไปด้านล่างอยู่นะครับ พอนั่งไปกระเช้าลงไปด้านล่างเสร็จปุ๊บก็จะมี รถรถในการที่จะขับขึ้นมาครับ ก็จะเป็นรถ เอ ที วี นะครับ อันนี้คือสภาพ มุมทั่วๆไปครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ไม่มีแดดนะครับ ไม่มีฝนเย็นๆสบายๆ นี่ครับ เด็กๆก็ขึ้นขึ้นลงๆเนี่ยครับประมาณนี้เลย ชอบแบบไหนนั่งกระเช้าก็นั่งกระเช้า ถ้าเกิดว่าอยากจะขับรถ เอ ที วี ก็ไปด้วยกันได้ นี่ครับ มาแล้ว เอาพรีเซนเตอร์เราครับ ยกมือหน่อยฮะพรีเซนเตอร์ครับ ยกมือหน่อยครับ นี่พรีเซนเตอร์ของเราครับ เด็กๆมา เป็นยังไงฮะ ประมาณนี้เลย อืมอันนี้คือมุมกว้างครับ ดูดีมากเลยนะครับ ก็จะมีบัตรแต่ละรายการครับ ตามแล้วแต่ว่าเราจะเล่นประเภทไหน อะไรยังไงก็เนี่ยครับ ลองเลือกดูกันได้ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ เดี๋ยว เราเดินไปดูอ่าวด้านนู้นครับเขาขับรถลงมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน มีรถมาแล้วครับ
บังคับเหมือนจักรยานอย่าช้าน้องเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวกับเบรก
นี่ครับ รถมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเราไปดู
อย่าเร็วเกินไปถ้าช้าเกินไปรีบปล่อยเบรกนะครับ
มากันละ
น้องเลี้ยวครับเลี้ยวอยู่ตรงกลางเส้นทางนะครับ
อืมนะแล้วเขาก็ขับมาช้าๆ
อย่าชนกันโดยเด็ดขาดนะครับ น้องอย่าให้มันหยุดนะครับ
อืม
น้องอย่าให้หยุดโดยเด็ดขาดนะครับแซงเลยครับ
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ มาแล้วครับ รถด้านนู้น
แซงเลยครับอย่าขับชนกันนะครับอย่าช้าเกินไปนะครับอย่าเร็วเกินไปนะครับ
อืม <laughs> เด็กสนุกสนานเลยครับนี่ครับ
น้องอย่าช้าเกินไปนะครับ
อืมมาแล้วครับไปแล้ว
น้องเบรกด้วยนะครับอย่าเร็วเกินไป
นี่ มีเลนมีอะไรของเขาอยู่นะครับ
น้องเบรกเพื่อชะลอความเร็วนะครับอย่าเบรกให้หยุดนะครับน้องครับ
อืม
น้องครับโยกแฮนด์ซ้ายขวาเลยครับ น้องอย่าให้รีบหยุดโดยเด็ดขาดนะครับน้องจะเหนื่อยในการแก้ไขนะครับ
<laughs> ไปแล้วครับอันนี้ก็ ใครจะนั่งรถแบบนี้หรือใครจะ
หักแฮนด์หลบสิ่งกีดขวางช้าเกินไปรีบปล่อยเบรกนะครับรถจะลงไปอีกหลายคันแล้วนะครับ
นั่งกระเช้าครับ นี่ ไร่ทองสมบูรณ์ครับ จังหวัดนครราชสีมานี่ครับวิ่งไปเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกัน
รถจะลงไปอีกหลายคันนะครับอย่าช้าเกินไปอย่าเร็วเกินไปนะครับ
กำลังลงไปละ นู่นครับ ก็จะมี ล้อยางครับ กันในเรื่องของการกระแทกด้วยนะครับ
ออกกว้างๆครับ
นี่ครับ โอเคเลยทีเดียวนะครับ
ข้างส่งไปถึงด้านล่างครับ ไม่ต้องเบรกนะครับ
ก็จะมีลงไปนู่นครับนู่นด้านล่าง แล้วก็ลงลงไปซิกแซกเลยนะครับ ดูดีมากเลยครับ ประมาณนี้บรรยากาศนี่สุดยอดครับที่นี่ครับ เป็นทั้งรีสอร์ทเป็นทั้ง ที่พักผ่อนหย่อนใจมีทั้งร้านอาหารนะครับ ตรงนี้ก็แบบ ขึ้นกระเช้าถ่ายรูปแบบชิลๆครับสบายๆ บรรยากาศเยี่ยมครับ
ช้าเกินไปไม่ดีนะครับ
โอเคครับผมพามาดูอีกมุมหนึ่งครับอยู่ที่ไร่ทองสมบูรณ์ครับจังหวัดนครราชสีมาครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องเบรกนะครับไม่ต้องเบรกนะครับไม่ต้องเบรกครับ